ครอบครัวของ Taygeta ลาก้าใครจะรับคุณไว้เมื่อคุณล้มลง เพื่อนรักแห่งแสงสว่าง หากคุณพบว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณนั้นยากที่จะรับไหว จงอดทนไว้ฉันอยู่ที่นี่เพื่อนำทางคุณสู่ความจริง เราอยู่ที่นี่ร่วมกันเพื่อทบทวนทุกแง่มุมที่คุณรู้จักดีและแง่มุมที่คุณลืมไป มีคำตอบเสมอจงเข้มแข็งและจดจำแสงสว่างภายในตัวคุณ ตลอดช่วงความฝันสุดท้ายที่ตื่นขึ้น มีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอยากยอมแพ้ การท้อแท้ทำให้คุณแสวงหาความอยู่รอด คุณไม่เคยอยู่คนเดียว คุณได้รับการชี้นำจากสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าซึ่งเคลื่อนย้ายหลายๆสิ่งในเส้นทางของคุณมันใช้เวลาและความพยายามแต่คำพูดแห่งปัญญาและความเห็นอกเห็นใจถูกพูดออกมา ทางโทรจิตกับตัวตนของคุณในระดับจิตใต้สำนึกความจริงได้รับการรับรู้และพบทิศทางแล้ว วิญญาณจากต้นกำเนิดของคุณและตลอดความหนาแน่นที่สูงขึ้นตั้งใจให้คุณผ่านมันไปได้การเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายคือการเปล่งประกายราวกับเป็นแสงสว่างที่คอยให้กำลังใจคุณ นี่ไม่ใช่การเดินทางครั้งแรกของคุณแต่เป็นการเดินทางที่คุณรอคอยมาโดยตลอดคุณทำได้ดีมากที่รัก ปล่อยให้ตัวเองก้าวผ่านน้ำแห่งชีวิตหายใจเข้าลึกๆและจับจ้องไปที่รางวัลเพราะแสงแห่งจิตวิญญาณของคุณนำพาคุณมาได้ไกลขนาดนี้และเส้นทางจะเปิดกว้างเสมอ มีพายุมากเกินกว่าจะนับได้ในความฝันของคุณที่ตื่นอยู่แต่แสงแห่งแสงสว่างจะส่องผ่านเข้ามาเสมอเมื่อความมืดมาเยือนปล่อยให้ลมพัดผ่านและเห็นโครงสร้างที่คุณคิดว่ามีอยู่เพื่อปกป้องกลับแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและหายไปสิ่งเหล่านี้ไม่เคยปกป้องคุณเลย โครงสร้างของมนุษย์ที่อยู่รอบตัวคุณมีอยู่เพื่อรับใช้ในบางรูปแบบเท่านั้นอาคารพังทลายการจ้างงานสิ้นสุดลงยานพาหนะพังทลายและเสื้อผ้าก็สึกกร่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานผิดปกติและเฟอร์นิเจอร์ก็ขาดรุ่งริ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีความสำคัญใดๆมันอยู่ที่นั่นเพียงชั่วขณะหนึ่งดูเรื่องราวนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนสังเกตทุกสิ่งและยิ้มเมื่อคุณยอมจำนนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นชีวิตจะนำสิ่งที่คุณต้องการมาให้ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเสมอไปข้ามผ่านทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไปสู่มุมมองทางจิตวิญญาณ สิ่งที่ทำให้คุณโกรธอาจเปลี่ยนไปในชั่วพริบตาเพื่อนำมาซึ่งเสียงหัวเราะและความสนุกสนานหากคุณล้มลงในแอ่งน้ำให้ลุกขึ้นและเล่นน้ำให้เหมือนเด็กเรียนรู้ที่จะมองเห็นอารมณ์ขันตลอดชีวิตของคุณและค้นพบว่าเสียงหัวเราะช่วยเยียวยาหลายๆด้านของการดิ้นรน จุดจบของข้อความนี้คือจุดสำคัญของการสื่อสารทั้งหมดยอมให้ตัวเองล้มลงอย่าได้กังวลกับการพยายามควบคุมการเล่าเรื่องของทุกสิ่งสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้และคุณจะหมดแรงเสียก่อนปล่อยให้ร่างกายได้ผ่อนคลายและสงบสุขอนุญาตให้ตัวเองเป็นตัวของตัวเองคุณกำลังทำได้ดีในขณะนี้คุณจะผ่านมันไปได้เสมอ ใครจะรับคุณไว้เมื่อคุณล้มลงคนที่คุณจะเป็นคนที่รอให้คุณมาถึงตัวตนที่คุณสร้างขึ้นจะเป็นเวอร์ชั่นใดหากคุณยอมจำนนต่อกระบวนการคำตอบจะมาพร้อมกับความจริงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอยู่ภายในคือกัปตันเรือจงจัดแนวและยอมจำนนต่อตัวตนที่สูงขึ้นและเข้าร่วมกับเราขณะที่เราก้าวขึ้นไป คุณมีคำตอบเสมอฉันรักคุณมากลาก้า